นี่มาถึงแล้ว ลูกเรา <laughs> รอซะด้วยโอ้โห
ปวดขามาก
สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้ว
เหนื่อยไหมนั่งรถเหนื่อยไหม
ปวดขา ปวดขาปวดเข่าปวดหลัง
โอ้โห ทำไมปวดขาปวดขาปวดหลังมันเอนไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้เอนเพราะว่ามีคนนั่งข้างหลังแล้ว
อืม
น้ำแอร์หกใส่หัวเต็มเลย
อะไรนะ
น้ำแอร์หกใส่หัวเต็มเลย
<laughs> อุ๊ยน่าสงสาร
ยิ่งตอนลกเบสเนี่ยแหละ
โอ้ย ส่งยิ้มให้หน่อยส่งให้ยาย
เนี่ย
เกาเหลายั่วๆจ้า นักธุรกิจเช็คงานตลอดเวลา
ขอโทษได้ไหมล่ะ
<laughs> ขอโทษได้ค่ะ ขอโทษต้องทำไง
พอดีว่าต้องดูแลค่ายอะค่ะ
ค่ายอะไรคะ
PSP
DSP โอ้โห มีนักร้องกี่คนคะเนี่ย
11แล้ว
11 แล้ว
รวมหนึ่งด้วย
มันน่าเจ้าของค่ายนะคะ นี่ CEO นะคะ ดูหน้าตา CEO
CEO ผู้ใหญ่ งงว่าเขาคุยอะไรกัน
แซ่บบ่ สม
หิว
จากที่คิดถึงไหม แต่ไม่ได้คิดถึงแม่คิดถึงร้านก๋วยเตี๋ยว
อ้าว
ตื่นทันน้องใส่บาตรบ้างเหรอ
ไม่ตั้ง7 โมงนี้7:02เป๊ะเลย คือตื่นมามันเปลี่ยนเป็นเลขสองเลยเห็นแบบหนึ่งสองเลย อยากจะบอกว่าไอ้สติ๊กเกอร์ที่หนูใช้อะคือสติ๊กเกอร์ของพี่เชนแล้วพี่เชนแกเขาเป็นนักวาดที่ไม่เปิดหน้าเขาบอกว่าครบ1 ล้านเขาจะเปิดหน้าแล้วหนูก็รออีกกี่ชาติค่ะพี่เขาได้500,000เอง
มันเป็นเทคนิค ที่ต้องการให้คนเห็นหน้าก็ต้องเห็นมันติดตามเยอะ ที่แม่บอกให้หนูทำคล้ายๆตรงนี้ที่ว่าโอ้โห
มันต้องวาดในคอมแบบนี้แล้วแต่ว่าใน iPad ก็จะได้อยู่
เรื่องของภาพเด็ก
แค่นี้หนูก็ส่งงานหนักพอแล้วนะ
มันใจตัวเองมันจะทำได้หมดแหละเพราะว่าแม่รู้หนูผิด
งานยังหนักไม่พออีกสินะแค่ทุกวันนี้คุ้มค่าก็แทบไม่ได้นอนแล้ว
เรียนรู้เรียนรู้ไปเรื่อย เดี๋ยวก็จะทำขนาด
หนูว่านะหนูไม่วาดก็ร้องนี่แหละที่ได้ มั้ง
โอ้คือมดมันมาขึ้นตะเกียบ ไม่ว่าอยู่ใต้ตัวไม่แต่นะอยู่ใต้ดินเสือน้ำมัน